เยอร์เกนคล็อปอาจถูกพิจารณาแบนไม่ให้คุมทีมข้างสนามนะครับในเกมถัดไปของลิเวอร์พูลนะครับรวมถึงลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะถูกตัดแต้มเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันสืบเนื่องมาจากช็อตที่เยอร์เกนคล็อปนะครับวิ่งเข้าไปดีใจตะโกนใส่หน้าผู้ตัดสินที่สี่นะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ได้นะและด้วยความดีใจที่เกินกว่าเหตุตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุให้ให้เจอร์เกนคล็อปเนี่ยเจ็บ hamstring ด้วยนะครับเดินกระเพกกระเพกกลับมานะครับโดยช็อตนั้นเนี่ยมันก็ไม่พ้นสายตาของผู้ตัดสินไม่ได้หรอกครับเขาผู้ตัดสินเนี่ยพอเทสนี่เนี่ยซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเราอยู่แล้วเนี่ยก็เดินเข้ามาแจกใบเหลืองเยอร์เกนคล็อปไปเลยนะครับกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแล้วก็เยอร์เกนคล็อปได้ออกให้สัมภาษณ์ในภายหลังนะครับว่าเขาเนี่ยได้ถูกผู้ตัดสินเนี่ยพูดจาไม่ดีกับเขาด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เผยนะครับว่า ว่าพูดว่าอะไรนะครับแต่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ได้ทิ้ง bomb เลยเรียกได้ว่าบอกว่าพอเทนนี่เนี่ยมีอคติกับเขานะครับก็เลยแจกใบเหลืองแล้วก็พูดแบบนั้นนะครับซึ่งเยอร์เกนคล็อปเนี่ยก็เคยมีมีเรื่องอย่างเงี้ยกับผู้ตัดสินเนี่ยมาหลายทีแล้วนะครับแล้วก็ได้สอบถามไปนะครับว่ามีปัญหาอะไรกับเขาไหมนะครับ <laughs> ซึ่งทางผู้ตัดสินเนี่ยก็บอกว่าไม่มีอะไรนะครับไม่ได้มีความแบบเรื่องที่รักมาที่ชังแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาสิ่งที่ผู้ตัดสินแสดงออกมากับเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเยอร์เกนคล็อปก็ยืนยันนะครับบอกว่ามันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับมันมีอะไรในกอไผ่แน่นอนนะครับไม่งั้นคงไม่เหมือนกับที่จะเพ่งเล็งแต่เยอร์เกนคล็อปเพ่งเล็งที่จะลงโทษเยอร์เกนคล็อปอย่างนี้หรอกครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า FA เนี่ย เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วนะครับก็เลยจะลงมา พิจารณาตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มองว่าเขาคาดการณ์กันว่าเยอร์เกนคล็อปอาจจะถูกแบนข้างสนามนะครับอ่าไม่ให้คุมทีมข้างสนามในเกมถัดไปนะครับเหมือนกับคราวที่แล้วอ่ะแล้วก็โดนปรับเงินด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า อดีตองค์กรผู้ตัดสินนะครับก็ออกมาเรียกร้องกันเลยนะครับบอกว่าให้ตัดแต้มลิเวอร์พูลไปซะเลยนะฮะเยอร์เกนคล็อปจะได้เข็ดนะครับไม่กล้าที่จะ มีพฤติกรรมแบบนั้นอีกต่อไปนะครับคือเอาให้ตายอ่ะ <laughs> จะบอกว่าไม่เกลียดก็คงไม่ได้แล้วแหละผมว่า ส่วนใหญ่แล้วคงไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลกันเอางี้ดีกว่านะไม่แต่ไม่รู้เป็นแฟนทีมอะไรแต่ก็คงไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลกันแล้ว <laughs> หรือแต่ก็อันนี้มองเป็นกลางนะครับมองเป็นกลางเลยนะเท่าที่ดูเกมสดอยู่นะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจกับเยอร์เกนคล็อปเหมือนกันว่าทำไมต้องวิ่งไปตะโกนใส่หน้าผู้ตัดสินที่สี่ ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นเขามีปัญหาหรือว่าเขาพูดอะไรที่แบบ ผิดใจกันหรือเปล่านะครับพอช็อตที่ ยิงได้เสร็จปุ๊บเนี่ยช็อตที่โชต้ายิงได้เสร็จปุ๊บคล็อปก็วิ่งไปดีใจใส่หน้าผู้ตัดสินที่สี่ซึ่งผมก็เฮ้ย เอาแล้วกูว่ามีเรื่องอีกแล้วมีเรื่องอีกแล้วแน่นอน <laughs> มีเรื่องมีเรื่องแน่ๆนะครับแล้วสุดท้ายก็มีจริงๆนะครับแล้วก็กำลังจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยก็ว่าได้ ขอให้แค่แบนข้างสนามแล้วก็ปรับเงินก็พอนะฮะอย่าถึงขั้นตัดแต้มเลยแต้มยิ่งมีน้อยๆอยู่นะครับ